Yellow? Good job. Good job.
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกท่าน วันนี้แจ๋วขออนุญาตนำพาทุกท่านมารู้จักกับเมือง Stuart Point แห่งรัฐนิวเซาท์เวลส์กันค่ะ เมืองท่องเที่ยวเล็กๆนี้จะอยู่ติดกับทะเล ซึ่งมีภูเขาล้อมรอบมีทิวทัศน์ธรรมชาติอันสวยงาม เป็นเมืองที่มีความสงบ มีผู้คนอาศัยอยู่เพียง 1,500 คนค่ะ และก็ผู้คนส่วนใหญ่จะประกอบอาชีพหาปลา ทำสวนอะโวคาโด สวนมะม่วง สวนกล้วยหอม และประกอบอาชีพให้บริการด้านที่พัก ร้านอาหาร ความสะดวกสบายก็มีเพียงพอต่อการจะให้ความเอื้ออำนวยแก่ผู้ที่มาพักผ่อนได้ใช้ชีวิตอย่างสุขสบาย ไม่ว่าจะมีคลับ คาเฟ่ ร้านสะดวกซื้อ ร้านขายยา ร้านแอลกอฮอล์ ตู้เติมน้ำมันเล็กๆ ไว้คอยบริการก็มีค่ะ ในปัจจุบันเมืองนี้ถูกปรับเปลี่ยนให้เป็นเมืองท่องเที่ยวทางธรรมชาติ และรายล้อมไปด้วยป่าเขาแม่น้ำทะเล และเมืองท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงอื่นๆ ได้แก่ Coffs Harbour Scotts Head South West Rocks Grassy Head ก็อยู่ไม่ไกลกันเลยค่ะ ซึ่งมีสถานที่ท่องเที่ยวให้ครอบครัวได้มีกิจกรรมร่วมกัน สันทนาการให้เด็กๆ รักธรรมชาติห่างไกลจากเทคโนโลยี ในช่วงวันหยุดพักผ่อนนี้ ทุกคนอย่าลืมไปเที่ยวกันนะคะ ทีนี้เรามาย้อนรอยถึงอดีตของเมือง Stuart Point ที่ผ่านมากันบ้างค่ะ เมื่อหลายปีก่อน ช่วงคริสตศักราชปี 1893 มีน้ำท่วมใหญ่จากแม่น้ำแมคเคลไหลสู่ทะเลแปซิฟิก ใกล้กับเมืองแกรซี่เฮด ซึ่งในขณะนั้นชาวยุโรปผิวขาวได้ใช้เส้นทางโดยสารทางเรือผ่านแม่น้ำแมคเคลที่กว้างใหญ่เป็นไมล์กิโล ซึ่งมีหาดทรายสีขาวช่องแคบระหว่างแม่น้ำและทะเลแปซิฟิกไหลผ่านและทำให้ซึ่งอุทกภัยในครั้งนั้นทำให้เรือโดยสารต้องหยุดชะงักไม่สามารถแล่นออกไปไหนได้นานถึง 60 ปี และนี่ก็เป็นจุดเริ่มต้นจุดกำเนิดที่มาของเมือง Stuart Point ค่ะ ซึ่งชื่อของเมืองนี้ก็ได้มาจากผู้ที่ต่อเรือหรือคุณจอห์นสจวตนั่นเอง เป็นนักต่อเรือผู้ที่มีอาชีพต่อเรือขนาดเล็ก เพื่อใช้ออกเดินเรือจาก Grassy Head เพื่อไปยังซิดนีย์ ซึ่งในขณะนั้นเรือที่เขาต่อขึ้นมาใช้โดยสารบรรทุกต้นซีดาและวัว ต้นซีดาหรือต้นสนชนิดหนึ่งที่เราอาจจะเห็นกันบ่อยๆที่หมู่บ้านจัดสรรนะคะ และในเวลาต่อมารัฐบาลได้ทำอู่เรือขนส่งสำรองทางตอนเหนือและมีหลักฐานปรากฏในปัจจุบัน นั่นก็คือท่าเรือสำรองที่เมืองคาร์ลินส์ทาวน์ในรัฐนิวเซาท์เวลส์หลังจากที่น้ำท่วมใหญ่ครั้งนั้น ขยายตัวออกไปกว้างในหลายพื้นที่ทำให้ค้นพบเจอเส้นทางเดินเรือใหม่ใกล้กับเซาท์เวสต์ร็อกในปัจจุบันมีชื่อตั้งใหม่คือ New Entrance ค่ะ และหลังจากนั้นก็มีสิ่งก่อสร้างต่างๆ ทางความเจริญก้าวหน้าและเรียนรู้จากภัยพิบัติธรรมชาตินั้นทำให้ผู้คนเริ่มหาวิธีสร้างถนน ทางรถไฟและเส้นทางเดินเรือใหม่ๆขึ้น และเนื่องด้วยการเดินทางสัญจรโดยเรือขนาดเล็กเป็นจำนวนมากอยู่เป็นประจำ เมื่อใดก็ตามที่เรือแล่นผ่านอย่างต่อเนื่อง จะมีทรายเริ่มไหลเข้ามาปิดปากแม่น้ำและอ่าว ทำให้ผู้คนต้องเริ่มสัญจรค้าขายในเส้นทางอื่นแทน และแม่น้ำที่ไหลผ่านระหว่างเมืองแกรสซี่เฮดถึง New Entrance ไหลสู่แม่น้ำที่ Stuart Point นั้น ในปัจจุบันก็มีชื่อเรียกว่าแม่น้ำแมคเคลอาร์มค่ะถึงแม้เมืองนี้จะเต็มและรายล้อมไปด้วยธรรมชาติอันเป็นที่อยู่อาศัยของปลาและสัตว์ในป่าใหญ่นี้ จึงมีตำนานเล่าขานกันว่าเมื่อดั้งเดิมที่ผ่านมา ชายหนุ่มจากนำค่า ชนชาติเผ่าพันธุ์ของครอบครัวพี่น้องควาล่า ซึ่งสมัยก่อนจะไม่มีนามสกุลให้เรียกใช้ในหมู่ชนเผ่าของอบอริจินอล ซึ่งเขาจะตั้งจากเผ่าพันธุ์เชื้อสายของตัวเองจากธรรมชาติที่เรียกขาน ถ้าจะเปรียบเหมือนคนจีนก็จะมีแซ่เพื่อเป็นเผ่าพันธุ์วงตระกูลของตัวเอง ชาวอบอริจินอลสมัยนั้นก็เช่นกันค่ะ หลังจากที่หนุ่มน้อยเดินทางมาหาปลาที่ Stuart Point เขาถือหอกคู่ใจมาด้วย เขาพุ่งหอกออกไปอยู่นานจนได้ปลามาสมใจ และเดินทางไปทางทิศตะวันตกเนินเขาทางที่เขาสามารถหลบภัยได้ ซึ่งเขาไม่ได้เอะใจอะไรเลยว่า ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา เขาถูกจับตาจ้องมองจากพี่น้องตระกูลดังกะตี รอจังหวะที่จะฆ่าเขาเพื่อชิงหอกคู่ใจนั้นเมื่อสองพี่น้องดังกะตีเดินเข้าไปใกล้หนุ่มน้อยหาปลา เขาได้ตะโกนว่า ว่าไงหนุ่มน้อยผู้ถือหอก เอาหอกมาให้ข้าเดี๋ยวนี้เลยนะ ไม่งั้นข้าจะตัดหัวเจ้าทิ้งซะ หนุ่มน้อยหาปลาได้สวนกลับว่า ไม่ได้ ข้าใช้เวลาทั้งวันกว่าจะหาปลา ข้าจะเอาปลาเหล่านี้ไปเลี้ยงครอบครัวของข้า พวกเธอจะไม่ได้ปลาใดๆของข้าทั้งนั้น ถ้าอยากได้จะต้องไปจับเอาเอง ซึ่งคำตอบนั้นก็ทำให้พี่น้องดังกะตีโกรธเลือดขึ้นหน้า พี่ชายคนโตได้โยนบูมเมอแรงออกไปอย่างแรง ทำให้ตัดเข้าที่คอข้างขวาของหนุ่มน้อย นั่นทำให้คอของเขาขาดลงทันทีค่ะ น้องคนที่สองโยนบูมเมอแรงไปอีก ตัดท่อนลำตัวของเขา หนุ่มน้อยหาปลาผู้น่าสงสาร ร่างกายของเขาถูกตัดขาดกระซาดกระเซ็นไปคนละทิศคนละทางอย่างน่าสลดหดหู่ ขาทั้งสองข้างของเขากระเด็นไปทางทิศตะวันตกและทิศตะวันออก ร่างกายของหนุ่มน้อยถูกตัดขาดออกมาเป็น3ท่อน ซึ่งจะปรากฏให้เห็นในภูเขายาราปนีที่เราเห็นกันในปัจจุบัน และนี่ก็เป็นเพียงตำนานเล่าขาน หรืออาจจะเป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นอย่างโหดร้ายกับชายหนุ่มหาปลาผู้นั้น ผู้ต้องการเพียงเพื่อจะนำอาหารไปเลี้ยงดูครอบครัวของเขา แต่ก็ถูกคนพาลฆ่าตายเสียก่อน เพียงเพราะต้องการหอกที่เป็นเครื่องมือหาปลาของหนุ่มน้อย และนี่ก็เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้น เป็นตำนานเล่าขาน และเป็นประวัติที่ถูกจารึกไว้ให้คนรุ่นหลังได้ศึกษากันต่อไป เมืองที่แจ๋วเล่านี้ก็คือเมือง Stuart Point แห่งรัฐนิวเซาท์เวลส์ค่ะ แจ๋วขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่รับชมแล้วก็รับฟังคลิปที่แจ๋วเล่าประวัติความเป็นมาของเมือง Stuart Point เมืองพักผ่อนท่องเที่ยวทางทะเลแห่งนี้ค่ะ ซึ่งถ้าถามแจ๋วว่าเป็นเมืองที่น่าสนใจและเป็นเมืองที่ควรจะมาพักผ่อนไหมแจ๋วคิดว่าควรจะมาค่ะทุกคนเพราะเป็นเมืองที่สงบจริงๆ แล้วก็เป็นเมืองที่แบบมีธรรมชาติสวยงาม แล้วการเดินทางที่จะต่อเนื่องไปเมืองอื่นๆเนี่ยก็ไม่ได้ไกลมากค่ะคุณผู้ชม เราสามารถที่จะขับรถจากที่พักของเราเนี่ยประมาณ 15 นาที 20 นาทีก็จะถึงเมืองใหญ่ๆ อย่าง Coffs Harbour หรือว่า Grassy House หรือว่า South West Rock ค่ะ แล้วก็ธรรมชาติสวยงามเหล่านี้เนี่ยคือมันจะเขียวขจีไปด้วยต้นไม้ไปด้วยแล้วก็ท้องฟ้าก็จะเป็นสีฟ้าครามถ้าอากาศสดชื่นนะคะ แล้วก็ อาจจะมีกิมมิคของที่ท่องเที่ยวต่างๆ ให้เราเห็นมากมายค่ะ ก็จะมีทั้ง เกี่ยวกับ story ของชาว Aboriginal เอง หรือว่าจะเป็น story ของชาวยุโรปเองเนาะค่ะ นั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะ ถ้าถามว่าแจ๋วมักบ่แจ๋วก็รู้สึกว่าประทับใจแล้วก็พักผ่อนมากๆเนาะค่ะ ที่ได้มาเยี่ยมคุณป้าที่เมืองนี้ แล้วก็ได้มาพักผ่อน พาเองจี้มาตกปลา พาเองจี้มาเล่นน้ำทะเลค่ะ แล้วมันก็มีความรู้สึกแบบว่า มีความสุขมากๆเนาะค่ะ เป็นกิจกรรมครอบครัวที่พวกแจ๋วอัน happy มากๆค่ะ พี่น้องค่ะ จ้า คลิปนี้แจ๋วขอลาพี่น้องไปก่อนเด้อค่ะ เอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ